มูลนิธิกระจกเงา องค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาสังคม โดยทำหน้าที่เป็นกระจกเงาที่สะท้อนเรื่องราวความเป็นจริง และให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม ด้วยวิสัยทัศน์ขององค์กรคือ สร้างคน สร้างนวัตกรรม สร้างการเปลี่ยนแปลง ทางมูลนิธิมีโครงการช่วยเหลือสังคมต่างๆ ประกอบด้วย โครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลง ทางมูลนิธิเริ่มต้นโครงการด้วยการเล็งเห็นถึงสภาพปัญหาการขาดแคลนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ห่างไกล ศูนย์อพยพ และผู้ประสบภัยพิบัติ เราเห็นการนำคุณค่าของสิ่งของชิ้นเดิม กลับมาสร้างประโยชน์ใหม่อีกครั้ง โครงการโรงพยาบาลมีสุข ภารกิจอาสาสมัครเพื่อผู้ป่วยเด็กในโรงพยาบาล การปฏิบัติการและพัฒนาวิธีคิด รูปแบบ กิจกรรมการเพิ่มความสุข ลดความทุกข์ ลดความตึงเครียดลงในสภาพแวดล้อมของโรงพยาบาล โครงการ Food for Friends เป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนไร้บ้าน ในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องของการได้รับสนับสนุนอาหาร น้ำดื่ม ของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน เสื้อผ้า ยารักษาโรค และให้การแบ่งปันในแต่ละครั้ง นำมาสู่การสร้างสายสัมพันธ์ เพื่อนำมาสู่การแก้ไขปัญหาอย่างมีส่วนร่วม ศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์ มูลนิธิกระจกเงา องค์กรพัฒนาเอกชนแห่งแรก และแห่งเดียวของประเทศไทย ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรับแจ้ง เพื่อให้คำปรึกษา ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตาม ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือครอบครัวคนหาย และช่วยเหลือคนหาย ให้กลับคืนสู่ครอบครัวด้วยความปลอดภัย โครงการผู้ป่วยข้างถนน จากการดำเนินงานโครงการศูนย์ข้อมูลคนหาย พบว่ามีคนหายจำนวนหนึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการป่วยทางสมอง หรือโรคสมองเสื่อม ได้พลัดหลงออกจากบ้าน จนอาจกลายสภาพเป็นบุคคลเร่ร่อน ซึ่งปัญหาดังกล่าวมิได้ถูกหยิบยกขึ้นเป็นประเด็นสาธารณะ ในอันที่จะได้รับการแก้ไขปัญหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด โครงการรณรงค์ยุติธุรกิจเด็กขอทาน อีกหนึ่งโครงการที่แตกยอดมาจากศูนย์ข้อมูลคนหาย เนื่องจากในกระบวนการติดตามรับแจ้ง และสืบค้นคนหาย พบว่าเด็กสูญหายบางส่วนหลุดเข้าไปอยู่ในธุรกิจเด็กขอทาน เด็กเหล่านี้มีค่าเพียงวัสดุอุปกรณ์สำหรับดำเนินธุรกิจเลวร้าย พวกเขาถูกนำพาไปตั้งวางให้ขอทาน โดยอยู่ในสายตาของผู้คุม ราวกับการใช้แรงงาน และนี่คือกลุ่มโครงการและหน้าที่บางส่วนของทางมูลนิธิ ซึ่งทุกคนสามารถร่วมกันเป็นอาสาสมัครกับโครงการต่างๆได้ หรือบริจาคแบ่งปันสิ่งของเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคม